ก็คือวันนี้เราจะมีเซอร์ไพรส์ว่าที่คุณพ่อมือใหม่คุณพ่อม่อนนั่นเองเปล่า
รถเขาไม่ใช่เหรอ
รถพี่ ซื้อมาให้ กลัวเงินเหลือสวัสดีค่ะ EP นี้เป็น EP พิเศษมากๆทุกคนอยากจะเก็บ EP นี้ไว้เป็นความทรงจำนะคะก็คือวันนี้เราจะมีเซอร์ไพรส์ว่าที่คุณพ่อมือใหม่คุณพ่อม่อนนั่นเองเนื่องจากว่าเตรียมที่จะมีลูกน้อยแล้วก็เลยวางแผนว่าจะเปลี่ยนรถจะต้องขนของรถจะทำยังไงดีนะก็ดูเยอะมากๆดูหลายที่ที่คุณพ่อถูกใจแต่คุณพ่อก็ยังไม่จองจ้ะก็เลยแอบดิวกับเซลล์นะคะแล้วก็เลยแอบจองให้คุณพ่อไปแล้วทุกคนโดยนางไม่รู้จริงๆโดยนางไม่รู้แล้วก็วันนี้เป็นเรื่องงามยามดีที่สุดของเดือนนี้นะคะเดี๋ยววันนี้9 โมงรถจะมาส่งที่หน้าบ้านแล้วเดี๋ยวเราไปปลุกคุณพ่อกันดีกว่าว่ามีของมาส่งให้ตื่นมาเอาได้แล้วไปดูกันทุกคน ที่รัก ที่รักมันสายแล้วนะ ตื่นได้แล้ว วันนี้มีนัดกับเพื่อนนะเพื่อนจะมาหา ไปดูแล้วเพื่อนจะมาหรือยังเมื่อกี้เพื่อนโทรมาแล้ว
โอ้ยกี่โมงเนี่ย
จะ9 โมงอยู่แล้วนะ วันนี้มีนัดนะ
2,000 years later.
คุณพ่อตื่นได้แล้วไปแปรงฟันอาบน้ำแล้วเดี๋ยวเพื่อนมาหา
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
ตื่นได้แล้
โอ้
ว ลืมมาไปดูโทรศัพท์ดีว่าเขาโทรมาหาแล้ว
กี่โมง โอ้ย8:30เอง
9 โมงแล้ว คุณแม่จะลงไปรอข้างล่างนะคะ
อืม
ตอนนี้ก็แอบหลอกล่อคุณพ่อสำเร็จแล้วนะคะ หลอกว่าเพื่อนจะมาหาที่บ้านเพราะว่านางจะต้องอาบน้ำแต่งตัวแปรงฟันให้เรียบร้อยด้วยแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเซอร์ไพรส์ครั้งนี้จะเป็นยังไงบ้าง สวัสดีค่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะ มาแล้วทุกคน วันนี้นะคะเราจะเซอร์ไพรส์คุณพ่อด้วยรถคันนี้นี่เองไปดูกัน นี่นะคะ ว่าไม่มาเป็นกล่องของขวัญเลยอ่ะมาเป็นรถเลย แค่เห็นเป็นรถเลยนะจ๊ะ อันนี้ก็ดีนะให้เขาจอดเลยบ้านเราไปนิดนึงเพราะว่าไม่คิดว่าจะเป็นของเรา นี่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูสีหน้าคนเห็นของขวัญกันดีกว่า ลำไยอยู่นั่นน่ะเสร็จหรือยังเร็วๆ เพื่อนมาแล้ว
ขายอะไรเนี่ย เพื่อน เดี๋ยวพี่ถามเพื่อนไหนแล้วทำไมต้องตื่น 9 โมง
ก็พี่เอไง ก็พี่นัดกับพี่เอไว้
ปกติ พี่เอไหน
เดี๋ยวเขามาแล้วเนี่ย
น่าตอนไหนวะ
อ่ะลืมอีกแล้ว
โอ้ย9 โมงกว่าเนี่ยพี่อยู่บ้านไม่ใช่เหรอ
ก็เพื่อนมาหานัดกับพี่เอเอาไว้เดี๋ยวเขาต้องมาดูบ้านด้วยมาแนะนำอะไรด้วยอย่างเงี้ยเห็นปะ
อ่ะ แล้วเอาผ่านใครอ่ะ
ข้างบ้าน ก็เขามาจอดส่งข้างบ้านเราอ่ะ
โคตรรวยเลยอะออกเอาผ่านอีกแล้ว เข้าบ้านเขาเราไม่ได้อยู่ตั้งหลายวันแล้วไม่เหรอออกเอาผ่านแล้วเหรอ เออสวยดีว่ะแล้วเดี๋ยวลงไปเข้ามาอย่างไหนพี่เอเนี่ยพี่เอพี่อ๋อมเหรอหรือพี่เอ
ไม่ใช่
พี่เอไหนวะเนี่ย
เพื่อนพี่นั่นแหละ
จะถ่ายอะไรก็ไม่บอกไม่หือ
เราจะดูว่า one day trip เอ้ย one day ของคุณพ่อเป็นอะไรบ้าง
เฮ้ยจะถ่ายอะไรถ้าไม่หือไม่อือไม่บอกไม่อะไรทักอย่าง
เอ้ามันก็ไม่เลียวดิถ้าบอกอ่ะ เดี๋ยวดิถ่ายยันกางเกงในในห้องน้ำ
ว้าย เออแล้วเขาก็ดีนะเขา เอาผ่านเขามาส่งนี้เลยเหรอวะ
เอาเขาก็มาส่งที่บ้านนี่
เท่ดี ไหนไม่เห็นมีใคร
เพื่อนหรือช่างมาหรือยัง เพื่อนอยู่ในรถตู้หรือเปล่า
อ้าวรถเขาไม่ใช่เหรอ
เพื่อนอยู่ในรถตู้หรือเปล่า
รถเขาไม่ใช่เหรอ
รถพี่ ซื้อมาให้ ไปแอบซื้อมา
อย่ามั่วที่รัก อย่ามั่ว
ก็ไปแอบจองมาให้แล้ว ก็กว่าจะได้1
รถใคร
เดือนที่วันนั้นเราไป
รถใครเอาดีๆรถใครเอาดี
ดูดิถามว่าอันนี้รถผมหรือเปล่าครับ
ๆรถใคร
ก็ไปถามเขาเผื่อว่าถ้าไม่ใช่รถพี่เขาบอกอ๋อไม่ใช่ครับพี่รถข้างบ้าน
พี่มาส่งรถใครครับ อันนี้รถใครพี่ อันนี้รถใครอ่ะ รถพี่อ่ะรถที่ไหนรถที่บ้านเนี่ย จริงจริงอ่ะเนี่ย
จริงไปแล้ว
จริงวะเนี่ย จริงวะเนี่ย
แต่นั้นแทน
ไม่ได้ใส่มงใส่แมสอะไรเลยเนี่ย
เป็นที่เรียบร้อย อะไรนะ
นี่รถเราเหรอ
ตอนแรกจะมาเป็นรถของขวัญแต่ว่าเปลือยมาเลยจ้า
นี่รถเราเหรอ
เปลือยมาเลยจ้า
ไม่ออกแล้วเหรอ
ก็มัวแต่เลือกอยู่ได้ลำไยจองไปให้เรียบร้อยซื้อไปให้เรียบร้อย
ให้จอง
ไปซื้อนั่นแหละไม่จอง
ตอนไหนเนี่ย
ก็แอบไปดีลกับเซลล์ไว้แล้วตอนนี้พี่ไปดูรถไง
ตัวอันนี้ตัวไหนเนี่ย SC เหรอ
ใช่ค่ะเอารถลงมาเลยนะคะจะได้เลิกแล้วค่ะคุณพ่อ
โอ้ย
ดีใจไหม
ก็นึกว่าทำไมให้ตื่นเช้า
เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ต้องดูแลเมียดีๆกับลูกดีๆนะ รู้ไหม
เฮ้ยสวยอ่ะ โอ้ย
ดีใจไหม
ดีใจครับ
ลูกให้ของขวัญนะ
พอไหมพอไหม
พอสิเพราะว่าเงินเมีย
หมายถึงว่าตังค์ที่จะต้องผ่อนเนี่ยพอไหม
ไม่เงินเมียเอง พร้อมแล้วรถบรรทุกลูกบรรทุกเมีย
แล้วใครเป็นคนขับ
นี่ไง
เอาชุดซาฟารีมาเลยเดี๋ยวขับเอง
เฮงเฮงรวยรวยนะคันนี้ชื่อว่าน้องมั่งมีทรัพย์
อ๋อดอกไม้
คันนี้ชื่อน้องมั่งมีทรัพย์นะขอให้คุณพ่อมีแต่ดีขึ้นดีขึ้นขนทรัพย์ขนเงินขนทองขนคนดีๆนะคะ
9 โมงจะ19แล้วโอเค
ว้าวพวงมาลัยสวยมาก
อ๋อ สตาร์ทรถตรงไหนอะ นี่นะ รถทั่วไปนะ9:19 นาที ไปด้วยโอเค
เรียบร้อย น้องมั่งมีทรัพย์ของคุณพ่อ เรียบร้อยแล้ว
ขับโคตรสบายเลยอ่ะ
ขับช้าๆนะระวัง
ขับนิ่งมาก เปิดไงอ่ะ
โอ้ เปิดอะไรเหรอเออใช่
อ๋อ
ดูรถด้วย
เอานี่นัดข้างบนอย่างเดียวเลยเหรอ
ฮะ
นี่นะ
ใช่ดันแค่ข้างบนอย่างเดียว ง้างขึ้น
อ๋อ นี่ไปทดสอบมาขนาดนี้เลย แค่เนี้ย
เย่
ว้าโอเค
เฮงๆรวยๆนะคะ ขอให้คุณพ่อมีแต่มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นน้องมั่งมีทรัพย์
ไปไหนดีอะวันเนี้ย
ขับไปหน้าหมู่บ้านดิ ไปไหว้ศาลภูมิหน่อยป่ะ ศาลภูมิบ้านเราอะ
มันยังไงใช้งานยังไงวะเนี่ย
เดี๋ยวค่อยกดไปกดเล่นที่บ้านสิ กดเยอะไม่ได้พรุ่งนี้ต้องคืนเขาแล้วไม่ต้องสงสัยหรอก เอามาให้ดูเฉยๆ ว่าชอบไหมถ้าชอบค่อยไปซื้อ
ให้เทสเฉยๆอย่างนี้เหรอ
ใช่
นั่งสบายไหมแม่
สบายค่ะเฮ้ยระวัง
โอ้เป็นผู้บริหาร
ถ้าเกิดว่าแม่ท้องใหญ่มากๆมันจะดีกับแม่มาก
เป็นผู้บริหารเลยทันที
ๆซื้อเลยไหม
ฮะอะไรนะ
ซื้อเลยไหม
ฮะ
ซื้อเลยไหม
นี่ไม่ได้ซื้อเหรอ
เอาเขาบอกว่าเช่ามา
ว้าย เอาความจริงได้ไหมเนี่ย
เช่ามาให้ลองขับดูว่าชอบหรือเปล่า ไปลงไปไหว้ค่ะ
แล้วให้มาไหว้พระทำไมถ้าเช่ามา
ก็ตั้งแต่ปีใหม่ยังไม่ได้มาไหว้เลย
อ๋อ
ก็เลยชวนมาไหว้
สรุปเดี๋ยวพี่เอาของเก่าที่มันอยู่ใน Fortuner มาใส่รถคันนี้ได้เลยใช่ไหม
ไม่ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เอาไปคืนแล้ว
โอ้
เอามาให้ลองเฉยๆ
ย เนี่ยแล้วจะให้ตื่นเช้าทำไมเนี่ย
ก็เอามาให้ลองไง <laughs> สรุปคือเอามาให้ลองว่าเออถูกใจไหม
ขับรถเลย
อ่ะ
ขับรถเลย ไอ้หนู
ได้ค่ะได้ค่ะท่าน
อีหนูขับรถไป อ๋อสรุป เปิดเต็มๆไปเลย เดี๋ยว นี่เธอถ่าย
สรุปว่าโอเคไหมคะคุณพ่อ
น่าจะได้แหละ โอเคครับ
happy ไหมคะ
happy จุ๊บหน่อย
<laughs> อันนี้รักจริง เรียบร้อยนะคะเสร็จสิ้นภารกิจวันนี้แล้วก็
สรุปอันนี้เซอร์ไพรส์ใช่ไหม
เช่ามา
<laughs>
<laughs> สรุปเช่ามา
สรุปของเราใช่ไหมแล้วเซอร์ไพรส์ใช่ไหมหรือยังไง
ก็เดี๋ยวเอามาลองขับก่อนถ้าถูกใจก็ค่อยไปซื้อ
เนี่ย 7531 7152นู่น7เหมือนกันเลยอ่ะ7ข้างหน้าเหมือนกันเลยอ่ะ อีก
แถวๆนี้แหละ
กี่ปีแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นป้ายขาว
บ้า 6 เดือน
อ๋อเดี๋ยวเราเปลี่ยนเลยเดี๋ยวเราเปลี่ยนเลยเดี๋ยวเราเปลี่ยนเลยโอเคครับก็ยังไงคอยติดตามเรานะครับถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์ที่น่ารักมากขอบคุณ
ว่าเราไปเช่ารถที่ไหน
ชาวรถที่เท็ดดี้ <laughs> ขอบคุณเมียมากเลยนะครับก็ดูมานานแต่เดี๋ยวก็ต้องแบบทำมาหากินเพื่อที่จะผ่อนรถคันนี้แหละ
ไม่ผ่อนซื้อมาให้สดแล้ว
เฮ้ยจริงปะเนี่ย ซื้อสดเลยเหรอ
ใช่เพราะว่าเงินพี่ที่อยู่ที่หนูทั้งหมดหนูเอาไปโปะหักไปใส่ให้หมดแล้ว
โธ่ ถือว่าดิ
ไม่ต้องมี
ทำไมมันเมื่อคืนเอามือกำตู้เซฟแล้วดูเอ๊ะทำไมของหายมันโล่งๆไงไม่รู้วะ
<laughs> ก็เลยเอาเงินไปซื้อให้เขาให้หมดเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทำมาหากินหาเงินเพิ่มพูนขึ้นไปอีกเรื่อยๆยังไงแล้วแต่ขอให้ทุกคนช่วยกันสนับสนุนเราสองคนนะครับผม ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดติดตามเราสองคนด้วยนะครับคลิปหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับทุกการติดตามครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับวู้ฮู้ ไป เที่ยวดีกว่า